ยเอาไปให้ยายเลยค่ะ ได้ไหมลูกอึ๊บอึ๊บแล้วยายรออยู่ยายรออยู่ไป ไปเอาไปให้ยายเร็วๆ
มันหนัก
ไปเร็ว
มันหนัก
ไป หนักยังไงนี่ถือเล่นอยู่เร็วไปเร็วเอาไหม
โอ้ยตายตาย
เอาไหม เอาไหมความพยายามฮึบไป ไปเอาไปให้ยายไปลูกไป เร็ว โอ้เก่งจังเลย ลากไปเลยอุ้ยเอาไปให้ยาย
โอ้ยเก่งจังเลย
เก่งมากเลยค่ะ
ตาเอ๋ สวัสดีครับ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 โอ้โหโอ้โหป๊าไปไหนมาล่ะป๊าป๊า ป๊าไปเที่ยวไหนมาอุ้ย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 เอาอีกแล้วแม่เพิ่งเย็บ แม่เพิ่งเย็บ หนู ลูก นั่นมันเอาไปแล้ว ใหญ่ แว่นมาคืนเร็วแว่นมาคืนเร็วนั่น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  โอ้พี่ตักเรียกเหรอ โอ้มาคืน แม่เพิ่งเย็บอะลูก โอ้จ้างเหรอโอ้ มันขาดก็เรื่องของหมอเหรอโอ้ เขาจะเล่นเหรอห่วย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 แม่เพิ่งหยุด ปล่อยให้ป๊าป๊าอย่างนี้หยุดไอ้อ้วนโอ้ย เอาให้ยายเร็วๆ เอาแว่น แว่นหยุดกระทันหัน ยายของม่วงเงี้ย ยายเสียหมอนใจเสียบอกม่วง โอ้โหสามแสบ สามแสบอีแสบหนึ่งนอนอีกนอนนะครับผม ไม่ให้มันออกมาอยู่นี่ ทางลัดวะทางลัดวะ ทางลัดวะ เอาละเอาละ ไปไม่พ้นแล้วนะ ไปไม่พ้นแล้ว พี่อ้วน เข้ากรง เออเดินลุมซะงั้นนะ พี่อ้วนเก่งไหมอ้วนเก่งไหม มานี่ไปมาเดียวมาแล้ว เมื่อยแล้วไปกินน้ำ เหนื่อยแล้วหยุดเอาเธอวิ่งหาน้ำดิคนนี้นี่โอ้ยได้สองรอบแล่นหาน้ำโอ้ย โอ้ยก็จะรักกันกินด้วยกันเกินเนาะ น้ำก็ยิ่งบ่อน้อยๆนึงอะ กิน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  โอ้ยหักกันเนาะโอ้ย หักกันแห้งเนาะโอ้เนาะแม่นนะ ดีก็งงเลยโอ้ยแลนไปซื้อไปกินน้ำเว้ย โอ้ยพี่น้องเขานี่ทำอะไรเขาก็ทำเหมือนกันเนาะ โอ้ก็ต้องกินด้วยกันละโอ้ เขารักกันละป๊าป๊าไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ยังวิ่งไล่กันอยู่ดีๆ วิ่งไล่กันยังไงขึ้นมากินน้ำด้วยกัน โอ้ก็รักกันเหรอห่วยแล้วมันผิดตรงไหนกินน้ำด้วยกันละห่วย โอ้ คือเนาะเรียนอยู่จันจันยำกันเนาะมากินน้ำน้ำกันเนาะ ว่านะ อ่ะพี่ตังนะ ตังก็มาสนใจโลกอะ ตังก็สิอยู่ของตังจังซี่อะมีปัญหาบ่ล่ะปะ ว่ามีปัญหาบ่ล่ะ มีปัญหาก็บอกมาสิล่ะ พี่วันก็นอนเฉยแต่อ้วนโอ้ยเนาะ ไปเข้าห้องน้ำกับเขานี่ ห้องน้ำก็ไม่เข้ากับเขา นั่นดินะ พอเสร็จแล้วมานอนขึ้นอืดโอ้ยขอพัดลม พัดลมมายายโอ้เรียบร้อยเลยแม่ <laughs> thank you แม่ <laughs> โอ้ยเนาะเชิดตาสู้ตาเนาะโอ้เนาะน่าเวียนเนาะ กดดันน้องอีกแล้ววันนี้นอนเฝ้าไปเลย โอ้ก็กินข้าวกับอกไก่แล้วละวันนี้ละป๊าป๊าละมันก็อร่อยแล้วพี่ว่าเราก็มานอนกดดันโอ้แบบนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ละห่วย โอ้ยก็จะมันเคลียร์หาแต่กลับเนาะ เคลียร์หากินแต่กลับแล้วเนาะ โอ้ก็กินหมดทุกอย่างแหละแต่ว่าโอ้ก็กินช้านิดหน่อยละห่วย เปลี่ยนมากดดันมันก็ยังมาฝากกินเลยล่ะป๊าป๊า มาโอ้นี่มันบ่ไหวเลย แม่นก็อยากกินของมันน่ะล่ะเว้ย มันไม่ได้นะลูกมันกินเกินไม่ได้เดี๋ยวมันจะอ้วน โอ้ยแม่นบ่เห็นจะอ้วนเลยแม่นก็ช่ำเก่าล่ะ สัก8สัก9 30หนึ่งโอ้ย <laughs> ตอนนี้พี่แว่นไม่ใช่มันจะ30แล้วมึง ลดหุ่นยังไงให้อ้วน โอ้ยคุณชายก็หากินแต่ไก่เว้ย งี้แหละพอให้กินกับอกไก่ก็จะหากินแต่ไก่ โอ้ก็กินอยู่แหละปะแต่ว่ามันก็กินช้านิดหน่อยเองนะพี่ว่าเรามานอนกดดันโอ้แบบนี้โอ้ยิ่งจะกินช้าๆเลยละห่วย เปล่ากินด้วยหรือว่า ตัง ตังกินข้าวเสร็จแล้วล่ะคะ ไม่ตังมาถาผู้ใดเด้ สิให้ตังมาถาผู้ใดตังกินเบิดแล้วเว้ยนี่แหละคือเก่าแต่ลูก ตังท่านได้อาบน้ำเมื่อวานนี่แขกมาตังเลยไม่ได้อาบน้ำเลยโอ้ย ตังก็ยังอาบน้ำว่ามันคันเลยเนี่ยโอ้ยพี่ตังต้องอาบน้ำแหละตอนเย็นเนี่ย เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมาอาบน้ำให้นะคะคนสวย รับทราบเลยป๊าป๊าห้ามโกหกนะ สรุปแล้วกินเสร็จหรือยังเดี๋ยวนี้ฮะ อ้วน โอ้ยดูดีล่ะมันกินไก่หมดมันเหลือแต่ข้าวไว้ดู ก็ไม่ไหวแล้วล่ะปะ โอ้ก็กินอาหารเม็ดกับไก่หมดแล้วแล้วพี่ว่าเนี่ยกินข้าวกินเข้าไปเลยเหรอ กินไม่ได้ลูกพอ ไม่ต้องเลย มันกินเยอะเกินไม่ได้โอ้โหอ้วนมันไม่แซ่บยังไงล่ะอกไก่นี่ โอ้ก็จะกินปลาละห่วยเอาอหย่างวะ พ่อมีไก่ก็อยากกินปลาพ่อมีปลาก็อยากกินไก่ โอ้ย กินน้ำหมดเหรอลูกโอ้ยน้ำเหลือหน่อยนึง ยายล้างคู่มือเลยไปยายเพราะว่าแม่นได้กินน้ำสะอาดสะอาดนะจากขี้ปากขี้ตัง <laughs> พี่ตังก็ชอบมุดน้ำเลย คนอื่นก็ได้กินขี้แข้วอะไรนะ น่าดิกนะ ดิกนะ ดิกกี้นี่ก็ย่างอยู่ว่าเศร้า เนี่ย ย่างมายุดประยอนนี่ย่างอยู่หันแหละ มันแดงหรือมันอะไรขอดูหน่อย โอ้มันหายแล้ว แต่ขนมันเป็น พื้นเพมันเป็นขนดำ ขนน้ำตาลเข้ม อุ้ยทำไมหอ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 มละโอ้ โอ้ก็จะกินเลยละแบบนี้ละห่วย โอ้กินบ่ได้หรอกห่วยข่าวกินบ่เบิดนั่น
มาดู
อุ้ย ให้แว่นมันกินพอดีแล้วมันจะ40 กิโลแป๊บเดียว <laughs> แว่น แว่นอยากกินข้าวแว่นอิ่มเลยยายแว่นว่าจะอยากกินข้าวบะเอิดอ่ะ แต่แว่นอยากกินอยู่มือตาแต่มันหอมหอมหอมนะ <laughs> จะกินสมปะหน่อยบ่ แว่น ไปกินเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ ไปแม่ลุกขึ้น กินมานอน
ตัวอุ่นมัน
ตัวอุ่น
ตัวเลือดนะ
อันนี้ อันหนาๆนี่
หนาดี
ไปไป ไปไป